เดินสู่อิสรภาพบทที่ 1 ปิดห้องเรียน ในบทนี้การเดินทางยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นที่ถนน แต่มันได้เริ่มต้นขึ้นในห้องเรียนและในหัวใจของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าประมวล เพ็งจันทร์ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับณเวลานั้นเขายังเป็นอาจารย์ภาควิชาปรัชญาและศาสนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชีวิตของเขาดูเหมือนจะมีความสมบูรณ์แบบในสายตาของโลกภายนอกมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมีสถานะทางสังคมที่ได้รับการยอมรับนับถือมีลูกศิษย์มากมายที่เคารพรักแต่ทว่าภายใต้หัวโขนที่สังคมได้มอบให้นั้นจิตใจของเขากลับถูกกัดกินด้วยความรู้สึกกลวงเปล่าเขารู้สึกว่าความรู้ที่พร่ำสอนอยู่หน้าชั้นเรียนทุกวันมันเป็นเพียงแค่ความคิดของนักปรัชญาคนอื่นที่ได้แต่ท่องจำกันมาไม่ใช่ปัญญาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ชีวิตของเขาเองความรู้สึกภายในหัวใจนี้มันหนักขึ้นทุกวันจนในที่สุดเขาจึงตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นก็คือการปิดห้องเรียน ผมขอยุติการทำหน้าที่ครูในห้องเรียนเพียงแค่นี้ต่อไปนี้ขอเป็นเพียงแค่เพื่อนต่างวัยของพวกเราทุกๆคนเราจะก้าวออกจากห้องเรียนไปสู่โลกกว้างเพื่อเรียนรู้ร่วมกันนี่เป็นคำกล่าวในการปิดห้องเรียนในคาบเรียนสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2548 ที่วิหารวัดฝายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนี่เป็นคำกล่าวเพียงบางส่วนจากการบรรยายครั้งสุดท้ายของภาคเรียนวิชาปรัชญาและศาสนาโดยผู้เขียนได้กล่าวไปในทีละบทโดยเริ่มที่วิชาปรัชญาก่อนโดยมีเนื้อหาใจความว่า วิชาปรัชญานั้นเป็นวิชาที่ว่าด้วยความคิดเชิงเหตุผลเริ่มต้นจากความสงสัยในคู่ของความขัดแย้งกันคือความจริงคู่กับความไม่จริงความรู้คู่กับความไม่รู้ความดีคู่กับความชั่วความงามคู่กับความไม่งาม วิชาปรัชญาทำหน้าที่สร้างกระบวนการในการครุ่นคิดพิจารณาวิเคราะห์วิจารณ์และประเมินค่าความคิดต่างๆที่มนุษย์เพียรพยายามจะอธิบายว่าอะไรคือความจริงความรู้ความดีและความงามในฐานะครูสอนปรัชญาผมได้เพียรพยายามหาวิธีกระตุ้นให้ศิษย์ของผมครุ่นคิดด้วยเหตุผลเพื่อแยกความเท็จออกจากความจริงแยกความไม่รู้ออกจากความรู้แยกความชั่วออกจากความดีและแยกความไม่งามออกจากความงาม ทั้งนี้ก็ด้วยความคาดหวังว่าเมื่อขจัดสิ่งที่ตรงกันข้ามออกไปแล้วเราจะมองเห็นความจริงความรู้ความดีและอะไรเป็นความงามกระจ่างชัดขึ้นและสำหรับตัวผมเองเมื่อมาถึงวันนี้ วันที่กำลังจะเลิกสอนปรัชญาแล้วพลังของความคิดเชิงเหตุผลของผมอ่อนล้าเต็มที จนวันนี้ผมเกือบไม่ได้สร้างความหมายใดๆด้วยพลังแห่งเหตุผลอีกต่อไป และคงเป็นเพราะสาเหตุนี้ละกระมังที่ผมควรยุติการสอนปรัชญาได้แล้วในความสำนึกรู้ของผมขณะนี้ความจริงกับความไม่จริงแยกออกจากกันไม่ได้ความรู้กับความไม่รู้เป็นหนึ่งเดียวกันความดีกับความชั่วประสานเป็นเนื้อเดียวกันความงามกับความอัปลักษณ์เป็นสภาวะเดียวกันจนไม่มีพลังอำนาจใดๆที่จะมาพรากสองสภาวะนี้ออกจากกันได้ และจากนั้นผู้เขียนก็ได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับวิชาทางด้านพระพุทธศาสนาโดยมีใจความสำคัญว่าที่ผ่านมาผมใช้สมองเรียนรู้พุทธศาสนาจนจดจำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้ได้มากจนเกินไปการเรียนรู้พระพุทธศาสนาของผมเป็นเหมือนการเรียนภาษาอังกฤษผมเรียนภาษาอังกฤษโดยใช้ความจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้ได้มากมายแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ดีเพราะเวลาจะพูดแต่ละครั้งก็จะคิดถึงแต่คำศัพท์ที่จดจำไว้ที่สุดก็คิดมากเสียจนพูดไม่ออกความรู้ทางพระพุทธศาสนาของผมจึงเป็นเหมือนความรู้ทางภาษาอังกฤษที่จดจำไว้ได้มากแต่ครั้นจะปฏิบัติตามก็กลับยุ่งยากเสียจนไม่สามารถจะปฏิบัติได้รู้อยู่ว่าการรักผู้อื่นนั้นเป็นความดีเป็นวิถีแห่งพุทธแต่ครั้นจะรักใครสักคนดูยุ่งยากขัดข้องจนเวลาผ่านไปต้องนานแล้วยังเกลียดเขาอยู่เลยเป็นไปได้อย่างไรที่อาจารย์สอนวิชาพระพุทธศาสนาอย่างผมรู้ทั้งรู้อยู่ว่าความเกลียดความโกรธเป็นความชั่วความเมตตาเอื้ออาทรเป็นความดีวิถีแห่งความชั่ววิถีแห่งความดีก็รู้อยู่แล้วแต่ยังหลงเดินอยู่บนวิถีแห่งความชั่วและผมจะกล่าวอ้างว่าเป็นผู้รู้เป็นครูสอนพระพุทธศาสนาได้อย่างไรจึงขอยุติการสอนพระพุทธศาสนาเพียงแค่นี้และหลังจากกล่าวบรรยายทั้งสองวิชาจนจบผู้เขียนได้กล่าวโดยสรุปว่านับแต่นี้ไปผมไม่ใช่ครูผู้มีอำนาจเหนือศิษย์อีกแล้วขอให้ทุกคนโปรดกรุณาจำผมไว้ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งต่อไปนี้เราจะคุยกันฉันเพื่อนขอทุกๆคนได้กรุณาพูดอะไรเพื่อตักเตือนเพื่อนผู้ชราผู้นี้ด้วยและห้องเรียนก็ได้ปิดลงและการปิดห้องเรียนในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การงดการสอนหรือการไม่มีการสอนอีกต่อไปแต่มันหมายถึงการยื่นจดหมายลาออกจากอาชีพอาจารย์ที่ผู้เขียนทำมาทั้งชีวิตมันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่าผู้เขียนจะถอดหัวโขนที่บีบรัดตนเองออกไปและก้าวออกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงของชีวิตโดยปราศจากตำแหน่งใดๆมาค้ำจุนช่วยเหลือเมื่อการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวได้เกิดขึ้นคำถามที่ตามมาอีกก็คือแล้วจะทำอะไรต่อไปและคำตอบนั้นก็แสนจะเรียบง่าย ผมจะเดินกลับบ้านคือคำตอบสั้นๆที่ก่อให้เกิดความแปลกใจตกใจในหมู่ของผู้ร่วมสนทนาผู้เขียนตั้งปณิธานว่าเขาจะเดินออกจากบ้านของเขาซึ่งก็คือจังหวัดเชียงใหม่เดินด้วยเท้าเปล่าๆกลับไปยังบ้านเกิดของเขาที่จากมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนั่นก็คือเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีการเดินครั้งนี้ไม่ใช่การเดินเพื่อการท่องเที่ยวไม่ใช่การเดินเพื่อสร้างสถิติแต่มันคือการเดินเพื่อกลับคืนสู่รากเหง้าของตัวเองเป็นการเดินทางออกจากโลกของความคิดโดยผู้เขียนได้อธิบายต่อว่าผมจากบ้านมาเป็นเวลายาวนานและเป็นระยะทางยาวไกล เมื่อหันกลับไปมองจุดเริ่มต้นที่จากมา รู้สึกเห็นได้อย่างพร่าเลือน นึกไม่ออกเสียแล้วว่าความรู้สึกรู้แรกๆที่ชีวิตนี้อุบัติขึ้นเป็นเช่นไร ระลึกได้แต่เพียงว่าตัวเองนั้นเป็นแค่เด็กชาวเกาะที่เคยมองท้องทะเลที่กว้างไกลสุดสายตาด้วยความพิศวงสงสัยว่าจุดที่ขอบทะเลและขอบฟ้ามาบรรจบกันนั้นอยู่ณที่ใด อยากไปให้ถึงที่สุดแห่งขอบฟ้าและขอบทะเลนั้น และด้วยความฝันอันงดงามของวัยเด็กในวันนั้นทำให้ได้เดินทางออกจากเกาะไปสู่แผ่นดินใหญ่ เราได้เดินทางไปในที่ต่างๆเกือบทั่วโลก และผู้เขียนกล่าวสรุปว่าผมอยากกลับบ้าน นี่คือความปรารถนาของชายชราที่อยากจะกลับไปบอกเด็กน้อยชาวเกาะคนนั้นให้รู้ว่า ไม่มีขอบฟ้า ไม่มีขอบทะเลอยู่ในจุดที่ไกลสุดสายตา ผมอยากกลับไปบอกเด็กน้อยชาวเกาะคนนั้น ผมอยากจะเดินไปพบเด็กน้อยชาวเกาะคนนั้น แล้วเราจะสนทนากันเกี่ยวกับท้องฟ้าและท้องทะเล